สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายไหมก็พาเพื่อนๆมาชมเส้นทางถนนหนทางสู่อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เส้นทางของลำตะคองโคราชค่ะ นครราชสีมาค่ะ อันนี้ก็พี่น้องคนไหนที่ยังไม่เคยเข้ามาในเมืองกรุงเทพหรือว่ามาทางนี้ก็ยายไหมก็ถ่ายมาให้ชมกันเล็กๆน้อยๆค่ะ
ติดป้ายเนี่ย
ก็เส้นทางนี้ ทำมาหลายปีแล้วค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็น่าจะ อีกไม่นานค่ะ น่าจะเปิดใช้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้นะคะ ข้างบนนะคะ สะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวนี้เส้นทางสู่อีสานนี้ ยอมรับว่าสะดวกสบายจริง ๆ ค่ะ ไปค่ะ ไปรับชมกันค่ะพี่น้องจ๋า จะถึงลำตะคองแล้วนะเนี่ย
แซ่บเลยข้าวเหนียวย่างให้เหลือง
บรรยากาศก็อากาศก็เย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ ไป ยายไหมก็พาชมไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง
เลยกังหันไปอีกนะ ที่โรงพักก็สุดแล้ว
อ่าสวยนะ
ๆเหลือกังหันตรงนี้เลยที่เกิดร้อนนะ
เออเนี่ยไปไปถ่ายรูปมาด้วย ขากขากลับมาถ่ายรูป
อันนี้ก็ลำตะคองค่ะ สวยค่ะ วิวสวยค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ บางช่วงยายไหมอาจจะปิดเสียงบ้างนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนบางอย่างค่ะ คุยกันบางอย่างก็ยังมีเสียงรบกวน <laughs> ก็ยายไหมก็ปิดเสียงออกมา ก็เป็นภาพให้พี่น้องได้ชมกันค่ะ บรรยากาศชมเพลินๆค่ะพี่น้อง นี่ถนนสู่อีสานบ้านเฮาค่ะ ทุกวันนี้สะดวกสบายดีจริง ๆ ค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรพวกนี้หรือหรือว่าวันหยุดต่างๆค่ะรถจะติดค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เรามาไม่ใช่วันหยุดมันก็จะรถถนนโล่งค่ะ การเดินทางก็ทำให้เราสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยค่ะ ทุกวันนี้ค่ะ ยายไหมก็ถ่ายเส้นทางมาให้ดูทั้งขาไปและขากลับค่ะพี่น้องจ๋า ก็ถ่ายภาพถ่ายวิวมาให้ดูเพื่อนๆดูกันค่ะ ชาวอีสานบ้านเฮาคนไหนที่เขายังไม่เคยเห็นเขาจะได้ดูกันค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ ยายรันบอกว่าป้าคือสวยงามหลายแท้มาถนนยายรันบอกว่าเห็นโดนแล้ว
ตอนนั้นมากับน้องโอแต่ฝั่งทางนู้นเนี่ยโอ้
นะ
ยติดซะจน
สวยเนาะ
ไปเขาใหญ่ไงฝั่งนู้นติดมาก
ใช่ตอนไปเขาใหญ่ที่เผื่อไป ตอนไป
ติดเอียดเลย ติดติดดีเลย
วันนี้ยายไหมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับยายไหมแน่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋าขอบคุณพี่น้องทุกๆคนและชาวอีสานบ้านเฮาทุกๆคนค่ะ
หนูบัวแดงใหญ่นั่นแหละ
นี่ทางแยกภูเขียวตรงไปชุมแพ มื้อนี้ยายไหมก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ